ลูกเดียวเด้อครับแต่ปอกเทื่อละลูกซื่อๆปอกจังใดเนาะบาดนี้คือบ่เก่งแท้เนาะครับผมปอกทุเรียนน้ำใดปวดหัวยำนั่นครับผมบ่เป็นหยังครับผมปอกได้คือเก่าหั่นล่ะครับผมเออลองเบิ่งครับผมลูกกลมมันเป็นจังใดครับเนาะโอ้ยสองภูนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม นะครับเนาะอันนี้ครับผมโอ้ยเนื้อแน่นเปี้ยริบเลยครับผม เอาเมื่อครับปอกทุเรียนรอเพื่อนครับผม เลยครับผม เห็นบ่ครับได้สีภูครับผมได้สีภูมีภูน้อยๆสองอันครับผมนี่ครับแน่นเปี้ยครับผมกันได้ครับผมนี่เนื้อแน่นๆขอบคุณครับ ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ้าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมนี่กำลังปอกทุเรียนอยู่ครับผม นี่ครับทุเรียนลูกนี่กลมเหมือนลูกมะพร้าวครับผมเนื้อแน่นนะครับเนาะ อ่านี่ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ้าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมกันได้ครับผมนี่เนื้อแน่นๆขอบคุณครับ แต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมด้วยครับแต่ลูกนี่กลมแต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมด้วยครับแต่ลูกนี่กลมอาจจะถ้าจะแซ่บอยู่ครับผมอ่ะปอกหาเพื่อนก่อนนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ผมกับปอกทุเรียนรอเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะบ่มีนี่กำลังปอกทุเรียนอยู่ครับผม นี่ครับทุเรียนลูกนี่กลมเหมือนลูกมะพร้าวครับผมเนื้อแน่นนะครับเนาะ อ่าถ้าจะถ้าจะแซ่บอยู่ครับผมอ่ะปอกหาเพื่อนก่อนนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ผมกับปอกทุเรียนรอเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะบ่มีสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเอาไว้รอๆเพื่อนเพื่อนก่อนเด้อครับเด้อจังได๋สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเอาไว้รอๆเพื่อนเพื่อนก่อนเด้อครับเด้อจังได๋สวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูก อ่าเนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี่หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อสวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูก อ่าเนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี่หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อนี่ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ้าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมปอกไปเนาะครับเนาะขันปอกเร็วใดมันอ่าเร็วๆมันกะสิบ่ฮอดนาทีครับผม นี่ครับปอกออกมาแล้วครับพูสวยกันเลยครับผม นี่เนื้อแน่นๆขอบคุณครับ นี่ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ้าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมครับผมแต่ละพูนี่บ่ต้องห่วงครับทุเรียนลูกนี่กลมเรียวเลยครับผม อ่ะลูกนี้คัดสรรมาอย่างดีครับผมลูกกลมๆอย่างที่ขายบ่ออกครับผมเออลองเบิ้งครับผมลูกกลมๆมันเป็นจังไดครับเนาะโอ้ยสองพูนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม ครับเนาะอันนี้ครับผมโอ้ยเนื้อแน่นเปี้ยเออลองเบิ้งครับผมลูกกลมๆมันเป็นจังไดครับเนาะโอ้ยสองพูนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม ครับเนาะอันนี้ครับผมโอ้ยเนื้อแน่นเปี้ยริบเลยครับผม เอาเมื่อครับปอกทุเรียนรอเพื่อนครับผมแต่ว่าลูกเพื่อนกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมด้วยครับแต่ลูกนี่กลมปอกไปเนาะครับเนาะขันปอกเร็วใดมันอ่าเร็วๆมันกะสิบ่ฮอดนาทีครับผม นี่ครับปอกออกมาแล้วครับพูสวยนี่กำลังปอกทุเรียนอยู่ครับผม นี่ครับทุเรียนลูกนี่กลมเหมือนลูกมะพร้าวครับผมเนื้อแน่นนะครับเนาะอ่า สวัสดีครับผมเพื่อนๆบอกว่าปอกทุเรียนรอเด้อท่านครับผมได้เลยครับผมปอกก่อนเด้อครับเด้อตอนแต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมเด้อครับแต่ลูกนี่กลม จังซี่ล่ะครับมันจะเสียบบ่เสียบกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะที่รู้ๆก็คือว่าอู้ภูมันใหญ่แต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมเด้อครับแต่ลูกนี่กลมเพื่อนสิมาเยี่ยมมื้อนี้ผมปอกทุเรียนแล้วก็เอาบรรยากาศตัวนี้ครับมาให้เบิ่งนะครับเนาะเบิ่งคนปอกทุเรียนบ่เป็นก่อนครับผมปอกไปครับผมปอกไปเรื่อยๆนะครับเนาะสวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูก อ่าเนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี้หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อสวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูก อ่าเนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี้หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อครับผมแต่ละภูนี่บ่ต้องห่วงครับทุเรียนลูกนี้กลมเรียวเลยครับผม อ่ะลูกนี้คัดสรรมาอย่างดีครับผมลูกกลมๆอย่างที่ขายบ่ออกครับผมนี่กำลังปอกทุเรียนอยู่ครับผม นี่ครับทุเรียนลูกนี่กลมเหมือนลูกมะพร้าวครับผมเนื้อแน่นนะครับเนาะ ลูกเดียวเด้อครับแต่ปอกเทื่อละลูกซื่อๆปอกยังไดเนาะบาทนี้คือบ่เก่งแท้เนาะครับผมปอกทุเรียนน้ำใดปวดหัวย้ำนั่นครับผมบ่เป็นหยังครับผมปอกได้คือเก่าหั่นล่ะครับผมนี่ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ้าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ่งครับผมนี่ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ ผ่าคือหมากเผานี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมกันได้ครับผม นี่เนื้อแน่นๆขอบคุณครับ แต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมด้วยครับแต่ลูกนี้กลมสวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูกอ่าเนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี้หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อครับผมแต่ละภูนี่บ่ต้องห่วงครับทุเรียนลูกนี้กลมเรียวเลยครับผม อ่าลูกนี้คัดสรรมาอย่างดีครับผมลูกกลมๆอย่างที่ขายบ่ออกครับผมแต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมด้วยครับแต่ลูกนี้กลมนี่ครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ่าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมถ้าจะ ถ้าจะแซ่บอยู่ครับผมอ่ะปอกหาเพื่อนก่อนนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ผมกับปอกทุเรียนรอเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะบ่มีเลยครับผม นี่เห็นบ่ครับได้สีภูครับผมได้สีภูมีภูน้อยๆสองอันครับผมนี่ครับแน่นเปี้ยครับผมปอกไปเนาะครับเนาะขันปอกเร็วใดมันอ่าเร็วๆมันกะสิบ่ฮอดนาทีครับผม นี่ครับปอกออกมาแล้วครับภูสวยสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเอาไว้รอๆเพื่อนๆก่อนเด้อครับเด้อจังใดกันได้ครับผมนี่เนื้อแน่นๆขอบคุณครับ ปอกไปเนาะครับเนาะขันปอกเร็วใดมันอ่าเร็วๆมันกะสิบ่ฮอดนาทีครับผม นี่ครับปอกออกมาแล้วครับภูสวยถ้าจะถ้าจะแซ่บอยู่ครับผมอ่ะปอกหาเพื่อนก่อนนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ผมกับปอกทุเรียนรอเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะบ่มีครับผมเปลือกบางครับทุเรียนหน่วยนี่นะครับเนาะลูกกลมๆเหมือนมะพร้าวครับ <laughs> ผ่าคือมะพร้าวนี่บ่ได้บ่ครับหมากทุเรียนนะครับเนาะเอาลองเบิ้งครับผมสวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูก อ่าเนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี่หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อแต่ว่าลูกเพิ่นกลมครับผม ผิดปกติครับผมผิดปกติ อ่า ปกติทุเรียนหมอนทองเพิ่นจะบกกลมด้วยครับแต่ลูกนี่กลมเพื่อนที่มาเยี่ยมมื้อนี้ผมปอกทุเรียนแล้วก็เอาบรรยากาศตัวนี้ครับมาให้เบิ้งนะครับเนาะเบิ้งคนปอกทุเรียนบ่ปิดก่อนครับผมปอกไปครับผมปอกไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่กำลังปอกทุเรียนอยู่ครับผม นี่ครับทุเรียนลูกนี่กลมเหมือนลูกมะพร้าวครับผมเนื้อแน่นนะครับเนาะอ่าครับผมแต่ละภูนี่บ่ต้องห่วงครับทุเรียนลูกนี่กลมเรียวเลยครับผม อ่าลูกนี้คัดสรรมาอย่างดีครับผมลูกกลมๆอย่างที่ขายบ่ออกครับผม จังซี่ล่ะครับมันจะเสียบบ่เสียบกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะที่รู้ๆก็คือว่าอู้ภูมันใหญ่ปึ๊บเลยครับผม เอาเมื่อครับปอกทุเรียนรอเพื่อนครับผม จังซี่ล่ะครับมันจะเสียบบ่เสียบกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะที่รู้ๆก็คือว่าอู้ภูมันใหญ่สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเอาไว้รอๆเพื่อนๆก็เด้อครับเด้อจังได๋ปอกไปเนาะครับเนาะคันปอกเร็วใดมันอ่าเร็วๆมันก็สิบ่ฮอดนาทีครับผม นี่ครับปอกออกมาแล้วครับภูสวยกันเลยครับผมนี่เนื้อแน่นๆขอบคุณครับ สวยครับผมทุเรียนลูกนี้ครับลูก เนื้อแน่นเปี้ยครับภูใหญ่ครับผมลูกกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวครับทุเรียนลูกนี่หมอนทองอยู่เด้อครับเด้อ จังซี่ล่ะครับมันจะเสียบบ่เสียบกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะที่รู้ๆก็คือว่าอู้ภูมันใหญ่เออลองเบิ้งครับผมลูกกลมๆมันเป็นจังไดครับเนาะโอ้ยสองภูนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม นะครับเนาะอันนี้ครับผมโอ้ยเนื้อแน่นเปี้ยถ้าจะถ้าจะแซ่บอยู่ครับผมอ่ะปอกหาเพื่อนก่อนนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ผมกับปอกทุเรียนรอเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะบ่มีริบเลยครับผม เอาเมื่อครับปอกทุเรียนรอเพื่อนครับผม ถ้าจะถ้าจะแซ่บอยู่ครับผมอ่ะปอกหาเพื่อนก่อนนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสีมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ผมกับปอกทุเรียนรอเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะบ่มีอะไรครับผมนี่เนื้อแน่นๆครับ